มีอะไรหรือ
บัดนี้มีทหารจากท้าวกุเรปันสมเด็จพระราชบิดาให้นำสารมามอบให้กับพระองค์พระเจ้าค่ะ
เอาอีกแล้วพี่สันตา
เอาอีกแล้ว
คงจะเป็นราชสารจากสมเด็จพระบิดา เขียนมาให้ข้าพเจ้าเดินทางไปแต่งงานกับอนาบุษบาโถ ใครจะไปแต่งได้ ขี้มูก็เลอะ ขี้ตาก็กลังคนสวยคนงามก็ต้องจินตรา
งามแท้ๆควรจะเปิดสารดูก่อนเฮ้ยนี่หลงจินตลามากเลยนะ
ถูกต้องแล้วพี่ค่ะ เอาก็พี่ข้าสวยอ่ะ
ขนาดกินไม่ได้นอนไม่หลับเลอออกมาได้เป็นเป็นกลิ่นจินตลา
แตงโมหรือเปล่า
สันตามรตาน้องพี่
เปิดดูพระ
ไม่
ตอน
เจ้าค่ะ
ค่ะเสด็จ
นี้พี่มีเหตุสำคัญเจ้าไปพักก่อนเดี๋ยวถ้าหากมีเรื่องสิ่งใดพี่จะให้ ท่านพี่
ประสันตา
พระสันตาไปตาม
ดับด้วยก้าวพี่กาเสด็จพี่
ไม่ ไม่มีโต๊ะให้นั่งมั้งเหรอวะ
นั่งพื้นนั่นแหละดีแล้วสบายดี
ลำบากเหลือเกินหนอ
ไม่ผิดหรอกเชื่อเถอะเหมือนเดิมน่ะ
ต้องอ่านดูก่อนนะพระเจ้าค่ะ
เอิงเออเออเออ เออ ในลายลักษณ์นั้นว่า ปัจจามิตร มาตั้งติดดาหา กรุงใหญ่ ให้เร่งรีบรีพลสกลไกร ออกไปช่วยชิงชัย ในทันที ถึงไม่รัก บุษบา เห็นว่าชั่ว เขาก็รู้อยู่ว่าตัวนั้นเป็นพี่ อันองค์ท้าวดาหา ทิพบดี นั้นมิใช่อาหรือว่าไร ถ้ามาดแมนเสียเมือง ดาหา จะพลอยอายขายหน้า หรือหาไม่ ซึ่งเกิดศึกสาเหตุอาเพศภัย ก็เพราะใคร ทำคว มไว้งามพัก ครั้งหนึ่งก็ให้เสียพระวาจา อายชาวดาหา อาณาจักร ครั้งนี้จงเร่งคิด ให้มากนัก ซ้ำจะเสียยศศักดิ์ ก็ตามที แม้นไม่ยกพลไกล ออกไปช่วย ถึงเรามวยก็อิเหนา อย่าเผาผี อย่าดูทั้งเปลวเพลิงเอ่ยแสงอัคคีตั้งแต่นี้ขาดกัน จนวันตาย
พระองค์ อ่านสารแล้ว ร้องไห้ทำไมพะยะค่ะ
พออ่านจบ สารทรง
มีสารมาทวงหนี้หรือเปล่าร้องไห้
พระหัง ลีวงศ์ทรง ประวิตร ในดวงจิต ทวิน พระน้องนาง บุษบา ใครๆก็มา ขอสู่ นึกถึงความเป็นอยู่ เท่าที่หูได้ยิน ทั้งลักษณะ หน้าตา ดูแล้วไม่น่า จะรัก ทั้งสวดทรง วงพัก เห็นแล้วต้องชัก หน้าผิน
ยังไม่เห็นเลย
ดูผิวเนื้อก็หยาบ ช่างเหม็นสาบกลิ่นไอ ถ้าใครไปนั่งไกลๆรังเกียจกาย เหม็นกลิ่น ดังของเบื่อ ที่เหลือบา เห็นแล้วไม่น่า จะกิน
โอ้พระองค์ ไม่เป็นเช่นนั้นดอกพระเจ้าข้าอาณาบุษบานี้นะพระสิริโฉมงดงามยิ่งนักถ้าพระองค์ได้เห็นนะจะมองไม่เบื่อจะไม่คิดไปไหนเลยนะ พะยะค่ะ
อะไร กันเล่า
จริงของจริงสวย
พี่เลี้ยง
สวยสวยมากๆเลยเห็นแล้ว
มาส่งเสียง ขลม
งามสวยงามจริงๆพี่
เขาว่านกเขา เจ้าขลม ชอบมาละเลงเล่นลิ้น
สงสัยจะโดนเสน่ห์ยาแฝง
คนที่ว่าสวยแท้
มีเมียสาม
ก็ ต้องแพ้ จินตลา
หายใจออกมาเป็นจินตลาหมด
ทั่วทั้งแคว้นแดนชวา ก็นับว่าเธอวิน
จินตลาสุขภัทรมันแก่แล้วเลย
ทั้งอาลเดียฮินดู
โอ้โหสวยไปถึงโน่นเลย
ใครๆก็สู้ไม่ได้
จินตลาเลย
ทั้งทรงสวดลวดลาย
งามแท้
แม้เธอเข้าใจดีดดิ้น
อ๋อชอบที่ตรงดีดดิ้นนี่แหละ
แม่บุษบาส่วนน้อย
นอนดิ้น
เปรียบเหมือนพลอยน้อยเม็ด
เอ้าไม่เปรียบอย่างนี้ค่ะ
แม่จินตรา ทีเด็ด
ไม่เคยแอบดูว่าทีเด็ดจริงเปล่า
น้ำหนึ่ง เหมือนเพชร ในหิน
ต้องแอบดูว่าทีเด็ดแบบไหนวะ
จะเปรียบกับจินตรา ไกลกัน ดังฟ้า กับดิน
อย่างนี้เขาเรียกว่าหลงเมียมากนะเนี่ย
จริงๆนะพี่สตา
จินตลาตลอดเลยพระองค์ทรงโปรดพระยาค่ะ
บุษบาเนี่ยเปรียบเหมือนพลอยแต่จินตลาเปรียบเหมือนเพชรน้ำหนึ่งเชียวนะมันห่างไกลกันนะ
องค์และ องค์และเด่นมนตรีถึงแม้ว่าจินตลา จะเป็นเพชรน้ำหนึ่ง ก็เป็นเพชรน้ำหนึ่งที่ผ่านการ ถูกต้องจากพระองค์บุบสลายแล้ว